ขอต้อนรับเข้าสู่ Read for the Closed Eyes พื้นที่ของการแบ่งปันเรื่องราวผ่านการอ่านให้ฟังค่ะ เรื่องราวในตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเจ้าเทา หากพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นการอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ เทาเป็นแมวบ้าน อาศัยอยู่กับคุณลุงและคุณป้าวัยเกษียณ บ้านหลังนี้เป็นพื้นที่ที่เทาคุ้นเคยมานาน เป็นที่ที่เธอรู้ว่าไม่ว่าจะออกไปไกลแค่ไหน ก็ยังมีที่ให้กลับมาเสมอ กลิ่นในบ้านไม่เคยเปลี่ยนมากนัก เสียงของการขยับตัวของคุณลุง เสียงฝีเท้าช้าๆของคุณป้า ล้วนเป็นจังหวะที่เทาจำได้ เทาถูกเลี้ยงในระบบเปิด เธอจึงมีอิสระในการเดินออกไปสำรวจโลก รอบบริเวณบ้านได้อย่างที่เธอต้องการ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน เทาจะกลับบ้านในเวลาเดิมทุกๆวัน ราวกับร่างกายของเธอจำเวลานั้นได้เอง โดยไม่ต้องมีใครเรียก บางวันที่อากาศไม่ดี เช่น วันที่ฝนตก เทาจะเลือกอยู่กับบ้าน อยู่ใกล้คุณลุง คุณป้า เธอจะขดตัวฟังเสียงฝน ฟังหลังคา ฟังโลกภายนอก จากระยะที่ปลอดภัย และปล่อยให้โลกรอไปก่อน ตอนกลางคืน เทานอนกับคุณลุงและคุณป้าอย่างสงบ ประหนึ่งเป็นลูกรักคนหนึ่งของบ้านหลังนี้ เสียงลมหายใจเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ ทำให้เธอรู้ว่าทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม ทั้งๆที่เป็นแมวขี้กลัว เทากลับชอบออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์แถวๆบ้าน ไม่ใช่เพราะเธอกล้า แต่เพราะโลกภายนอกยังเรียกเธออยู่เสมอ เส้นทางที่เทาใช้เดิน ไม่ใช่เส้นทางเดียวกับใครเสมอไป หลายครั้งเธอเลือกใช้ทางด่วนพิเศษของตัวเอง โดยการกระโดดข้ามหลังคาบ้าน แผ่นสังกะสีอุ่นจากแดด เย็นลงช้าๆ ลมพัดผ่านพร้อมกลิ่นที่มาจากที่ไกลกว่าระดับพื้นดิน จากหลังหนึ่งไปสู่อีกหลังหนึ่ง เทาเดินอย่างระมัดระวัง หยุดเป็นระยะ ฟังเสียงข้างล่าง ก่อนจะก้าวต่อ จนกระทั่งไปถึงปากซอย ในเช้าวันหนึ่งของวันธรรมดาธรรมดาอีกหนึ่งวัน ไม่มีฝน ไม่มีลมแรง ไม่มีเสียงที่ดังผิดปกติ ทุกอย่างดูเหมือนวันอื่นๆ แต่เทารู้สึกได้ว่าบางอย่างไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่ความกลัว และไม่ใช่ความตื่นเต้น เป็นเพียงความรู้สึกเบาๆ เหมือนแรงดึงเล็กน้อยที่บอกว่า วันนี้เธออยากเดินต่อไปไกลกว่าเดิมอีกนิด เทาหยุดยืนอยู่ตรงจุดเดิม จุดที่เคยหยุดมาแล้วหลายครั้ง เธอมองไปข้างหน้า แล้วมองกลับมาทางบ้าน บ้านยังอยู่ที่เดิม และจะยังอยู่ที่เดิม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความคิดนั้นทำให้เธอขยับตัวได้ง่ายขึ้น เทาขยับเท้าแล้วก้าวออกไป ไม่เร็วและไม่ช้า หลังคาหลังแรก ตามมาด้วยหลังที่สอง และหลังที่สาม โลกค่อยๆเปิดออกทีละนิด ใกล้ปากซอย เทาเห็นแมวตัวหนึ่งนั่งอยู่บนกำแพงเตี้ย เป็นแมวที่เธอเคยเห็นผ่านๆ แต่ไม่เคยทักทาย เจ้าเปื้อน แมวตัวนั้นนั่งนิ่ง มองถนนด้านหน้า เหมือนรู้ว่ามีใครกำลังมา จะไปไหน เจ้าเปื้อนถาม โดยไม่หันมามอง เดินดูไปเรื่อยๆ เทาตอบสั้นๆ ไกลไหม เทาคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอมองถนน มองเงาของตัวเองบนพื้นซีเมนต์ ก่อนจะส่ายหางเบาๆ ยังไม่รู้ เจ้าเปื้อนเงียบไป ขยับตัวเล็กน้อยเหมือนเปิดทาง ก็เดินดีๆล่ะ เขาพูดขึ้น น้ำเสียงนั้นไม่ได้ห่วง และไม่ได้ห้าม แค่รับรู้ว่ามีใครอีกตัวกำลังจะไปไกลขึ้น เทาไม่ตอบ เธอเพียงเดินผ่านไป หลังจากนั้นเทาหยุดเดินอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะลังเล แต่เพราะต้องการฟังความเงียบ กลิ่นที่ไม่คุ้น เสียงที่ไม่คุ้น และพื้นที่ที่ยังไม่รู้จัก ทั้งหมดนั้นไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด เทาขยับเท้า แล้วก้าวต่อไป การเดินทางของเจ้าเทากำลังจะเริ่มขึ้นอย่างเงียบๆ โดยไม่มีใครสังเกตเห็น ขอบคุณที่เข้ามาร่วมรับฟังในครั้งนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในการอ่านครั้งถัดไปค่ะ